มาข่อยก็มาต้มหน่อไม้
ผู้ใดก็ออกจากโรงพยาบาล
อีแม่
โอ้
ไปนอนสองสามคืน
โรงพยาบาลสามชัยนี่บ่
เออลงน่ะใส่เฮาล่ะ
อืม
มันจะมาหอดวังนี้ได
บ่
อืมมาหอดข่อยก็จักหน่อไม้ต้ม
พอดีตอนนี้แหม เกิดมันมาก่อนนี้ก็บ่พ้อกันเนาะ
บ่พอแล้ว
อืมเพิ่นมาก่อนนี้บ่เห็นกันเลย โอ้ยคันแม่นมาเร็วกว่านี้ บ่เห็นไผ
บ่ทันแล้วบ่เห็นแล้ว ไก่ขี้ไก่ข่อยก็เลยแอบแอม
โอ้ว่าอยู่ <coughs> คือเอาผ้านี่มาแอ้มมาซั่น
มันมีขี้ไก่ขี้หยังข่อยก็เลยคร้าน เช็ดคร้านถู
มาล้อมไว้เฮ็ดเป็นหยังนี่วะ
เออเลยมาล้อม <laughs>
คิดว่าในใจ
ตื่นขึ้นมามีแต่เมี้ยนขี้ไก่ให้มื้อใดก็ได้
เออ
สิเป็นโรคขี้ไก่ตายเด้นซะดอก
<laughs>
เลยไปหาแขกน้อยเลยเอาผ้านี่ให้เลยมาแอมไว้
อืม อันก็ให้แปดหกเจ็ดดีเนาะ แปดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดน่ะ
ฟันดีปะให้ไปแล้ว ไม่เสี่ยงบ่
ฝันดีอยู่เด้ล่ะ
หืม
อันเสี่ยงเบิ่งแล้วฝันดีอยู่เด้ แต่ว่าจักจักเป็นสอกตัวใดเนาะหกแปดกับหกเจ็ดเนาะ บัดนี้อั่นตอนต่อมาเขาบอกมาฝันจังซี่เด้เฮงๆข้อยฝันว่าข้อยจะไปอาบน้ำแหม
มันว่าไง
ไปอาบน้ำบัดนี้มันเป็นอ่างนี่แหม บัดนี้ เขาเหล่าซ้ำงุ้มไว้แหมว่าเฮง
อืม
เอาซ้ำงุ้มไว้บัดนี้ข้อยเลยเปิดออกเห็นแม่ยิ่งแม่แม่ยิ่งบ่แม่นเด็กน้อยเด้ผู้ใหญ่นี่ล่ะ
อืม
เขาสิฆ่ามันนั่นแหม
อืม
เขาเอาหัวมันเอาซ้ำงุ้มหัวมันไว้ในน้ำนั่นแหม
อืม
เขาสิฆ่าบัดนี้ข้อยเลยไปเห็นข้อยเลยซอยมันซั่นเด้ ซอยให้มันขึ้นจากน้ำนั่น
อืม
ขึ้นมามียิ่งสองคนละโซนเนี่ยข่อยไล่ฆ่าข่อย ข่อยจะเดินขึ้นข่อยยังเมียงึกงึกงึกอยู่ ข่อยว่า จังว่าติดไว้ กับอันฝันว่าอิหยังมาต่อ ฝันว่าอันเขาขายอิหยังให้ข่อยน้อยมัน ขาย ว่าสี่สิบบาทว่าซั่นมันคือมาเข้ากันกับเลขข่อยฝันแท้ซั่นเด้
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ไหมข่อยมักสี่ศูนย์นะเจ้ามักคือข่อยบ่ คัน
ส่วนมากมันสิ
เป็นตีสามโตมันก็จะเป็นกะละมังก็จะเป็นศูนย์เนาะ
อืม
ผู้หญิงอยู่กลางก็จะเป็นหนึ่งเป็นสี่เนาะ
อืม
น้ำมันก็จะเป็นหนึ่งบ่ทางใต้ ข่อยคิดเด้ ตีสามโตไหม
น้ำเป็นหนึ่งกะละมังเป็นศูนย์ผู้หญิงเป็นสี่
เออ เพราะว่าผู้หญิงอยู่กลางเด้มันเอากะละมังงุ้มไว้
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
น้ำมันอยู่ทางใต้ นี่ล่ะข้อยว่ามันสิอยู่วางนี่ล่ะ บัดนี้ข้อยก็มาฝันจั่งซี้ข้อยฝันมาเนาะ บัดนี้ข้อยฝันว่าอั่น บักหำนั่นขับรถคันนี้ล่ะ ขับรถบัดนี้เอาบักตังไปนำบักตังพงออกบ่หูเมีย ข้อยถามหาหลานบ่เห็นข้อยไห้จนสะอื้นสะอึกสะอื้นบัดนี้เหลียวไปเบิ่งรถคันนี้น่ะหัวมุนอุ้ยปุ้ย
อืม
มันสิมาออกตัวนี้บ่ข้อยว่า
ทะเบียนรถคันนี้
ทะเบียนรถคันนี้แหล้วข้อยฝันนะ ข้อยเลยว่าสะเดิดขึ้นข้อยยังอั่นตกใจอยู่แหมยังอันนั้นยังสั่นอยู่แหมคือ
ซูมอยู่พี่เห็นบ่ บ่อยากย่างไปนะ
แกล้งพอดี
เดี๋ยวซูมเบิ่งกัน
มันมี มันมีสองมันมีเกตสองแล้วก็เกตสามตัวนั้น
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เออเท่านั้นล่ะ ข้อยว่าเอ้าข้อยคือฝันจั่งซี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซูมให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เออ คันมักก็เอาเนาะบ่มักก็บ่เอา เอาพื้นข้อยข้อยให้แม่นข้อยซื้อข้อยก็สิซื้ออันนี้แหล้ว ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่แหล้วข้อยจั่งข้อยซื้อเดะ
อืมทะเบียนรถนี่สิบ่มักแม่นบ่
กับ กับสองสี่ กับสองสี่อันสองห้านี่ล่ะเท่านี้ข้อยสิซื้อ
อืม
ข้อยสิซื้อส่ำนี้กับเลขตัวนี้ล่ะ
ตัวทะเบียนรถนี่สิบ่มักบ่เอา
ทะเบียนรถนี่ มักอยู่แต่ว่าสิบ่เอาไว้หลาย
อืม
ซื้ออยู่เพราะว่าหัวมันยุบเดะ มันสิบ่ได้อยู่บ่ ข้อยเลยว่าข้อยบอกเพิ่นว่าจั่นรถสิออกคันใดก็ให้บอกคันนั้นนะ
จักแล้วปัจจิร้อยมาออกซะละ
ห่าเพิ่นให้
<laughs> นั่นร้อย
<laughs> จัดใจเอาได้ดอยออกเลย <laughs>
เออมาออกเลขรถซะก็โอ้ย
นี่เนาะตายแล้วเว้ย
อืม
โอ้ยบักหำมึงคือเฮ็ดรถมุนคักมุนแหน่แท้ข้อยว่าหลานกูไปไสบาดนี้ข้อยว่า
อืม
เออบักตังบ่บ่เห็นบาดข้อยฮ้องข้อยไห้สะเดิดขึ้นแกล้งบ่ดีเขียนลูกหนึ่งเขากันผู้ตก <laughs> ว่าข้อยว่าโอ้บัดนี้ฝันว่าได้ฮ้องไห้นั่นเนี่ยฝันฝันตกใจตื่นนั่นเนี่ยสะเดิดนั่น
อืม
มันมีหกเจ็ด สามเจ็ด ในทำนายฝันนั่น
อืม
เลขสามตัวนั่นสามหกเจ็ด
อืม
แล้วก็หกเจ็ด แล้วก็นี่แหละ สามเจ็ด อยู่ในทำนายฝันนี่ ข้อยยังทับไว้อยู่นั่นข้อยฝันอือ
บ่ ก็เลยมักอยู่ในนี่เลย
ก็มักอยู่ในนี่แหล้วข้อย
แต่ว่าตัวที่เพิ่มนี่คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่
เออซื้อศูนย์สี่กับศูนย์ห้านั่นล่ะ
ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าบ่ตัวที่เพิ่ม
เออนั่นล่ะ
เอา
อืม
เพิ่มเท่านี้
อืมแล้วก็สองห้าแล้วก็หนึ่งสองห้า
ไม่คือเพิ่มหลายแท้
ให้เพิ่มโลดเพิ่มอีกห้าเขาเจ้ามาก สองห้ากับอัน สี่สองพอจบเท่านั้นล่ะข้อยสิซื้อ
สองห้ากับสี่สอง
เออจบ
อันอันซุมเว้านี่สิลงทุนแม่นบ่เอาเอาเอา
เออลงลงทุนแล้วลง ข้อยว่า
ซุมนี่สิสิลงทุนเลย
อืม
อืม
เพราะว่าใช้หนี้แล้วเดะ <laughs> สิได้ใช้สิได้ลงอยู่ตัวงวดนี้
บ่
อืม ใช้หนี้แล้วล่ะ
สองห้า
สองห้า หนักๆโลดเด้อสองห้าผู้ใดก็ได้
ครับ สี่สอง
กับสี่สี่สองเท่านั้น
สี่สองหรือสองสี่
สี่สอง
อ่ะสี่สอง
เออเท่านั้นล่ะเท่านั้นจบ
เดี๋ยวสิ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เท่านี้ล่ะ
ของเก่าของใหม่ของเก่าเพิ่นบอกไว้คือหกโอ้ยแปดหกเจ็ดนะครับ
อืม อืม
กันเฮาตัดก็สิเป็นแปดหกแปดเจ็ดหกเจ็ดนะครับแต่ว่าบัดเพิ่นฝันได้ใหม่นี่เพิ่นมั่นใจศูนย์สี่นะครับเพิ่นก็สิกันศูนย์ห้า
อืม
แล้วก็มีสองห้ากับสี่สองพร้อม
หกเจ็ดก็อย่าถิ่มหกเจ็ด
หกเจ็ดนี่ว่าเจ๋งๆก็สิเอาคือเก่าแม่นบ่
ไม่เอาคือเก่าข่อยแล้ว
อืม
เอาเพื่อนข่อยมักข่อยมักจังซี่เลย
มักเท่านี้
เพราะว่า อืมข่อยเสี่ยงข่อยฝันว่าเขาอันส่งรูปหัวใจมาให้ข่อย เป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มขึ้นมา
เสียงเสียงเลขตัวใด
เสียงเลขศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่แล้วก็สองศูนย์นั่นกับอันนี้แล้วสองศูนย์กับสองห้ากับหกเจ็ดนี่แหละ
อ๋อ เสียงแค่หลายคู่แม่นบ่
ข่อยเสี่ยงหลายคู่ช่วยกันเลย
อ๋อ
ข่อยฝันว่าเขาอันส่งรูปหัวใจมาให้ข่อยนะ
อืม
ข่อยเลยว่าเลขมันบ่เข้าแล้วบ่อืม
เลยคิดว่ามันเข้าแล้ว
เออข่อยคิดเด้แต่ว่าสิเข้าว่าจะว่าข่อยวางเลขงามอยู่ได้งวดนี้นี่สองตัวนี้ตัวนี้
ใส่
กับตัวนี้
สองห้ากับศูนย์ห้า
เออข่อยมักกับตัวนี้มักอยู่หกนี่นี่
แปดเจ็ด
เออหกเจ็ดข่อยมัก
หกเจ็ดเนี่ย
อืมข่อยว่าสิร้อยคูณร้อยไว้อยู่
อืม
ข่อยมักเพราะพื้นเลขมักไว้ที่ตัวละอยู่นี้แต่ว่าหาที่ตัวน้อยตัวนั้น
ก็มักจนได้เว้าสู่ฟังพุ่นล่ะนี่
เออ
อืม
มักคักฝันคักไหมฝันคักฝันแน่ฝันจนจะเดินคืนเนาะลูกกูหลานกูไปใส่หลานกูไปใส่ข่อยว่าแต่ว่าบ่ได้เอาเลขรถไปจักตัว
เรียกรถบ่ไว้เลยเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
เออ
คันมันสิออกก็มันออกซะเนาะ
เออมันออกอะตัว
มันสิหลายโตบ่
อืมมันสิหลายโตโพดอืม
อืมเอาตัวมักๆนี่ล่ะติ
เออเอาตัวมากๆนี่ละไว้อืม
เอา ตัวมักๆก็มีตัวนี้
วงกลมไปโลดอืม
ตัวเพิ่นมักเด้อครับเด้อ
อันว่ามาศูนย์สี่ศูนย์ห้ากันนี่แหละสองห้าสองสี่สองนี่แหละคือว่าหัว
อืม
เลขว่าขึ้นสูงปานใดแล้วแต่ว่าฝันดีอยู่ฝันฝันแต่มื้อนั้นละฝันตกใจคักจะเดินขึ้นแจ้งพอดีคือว่าจะว่ามีบ่มีเลขผู้คือ
มันคือหมดนั่นล่ะคันมันทันได้ออกว่าตัวใดมาคือหมดเป็นตาออกหมดนี่คันบ่ซั้นมันสิได้ลงทุนหลายตัวบ่นั่นบ่คนสิเอาตัวหนึงก็เสียดายตัวหนึงแม่นบ่ล่ะ
เนาะอีหลีน่ะ
ก็เลยเป็นยายไปยายไปยายมาก็เลยเป็นหลายเป็นลงทุนหลาย
อืมก็เลย ลูกข่อยยังเว้าให้ข่อยเนาะ
ในเวลาถูกมาก็บ่คุ้มเงินเจ้าของ
บักหำมันยังเว้าให้ข่อยเนาะ
ลงทุน
ฝันคักฝันแน่ปานนั้นแทนที่สิเอาตัวเดียวเขามาขี่กองไว้ให้ข่อยแห้งเขาเอาตองโปกไว้คักข่อยแห้งว่าซั่น
อืม เออ อืม
ใจโลเล่ <laughs>
มันเลยบ่โชคดีซ้ำเป็นรถเป็นใจบ่เที่ยง
โอ้ ใจบ่เที่ยง
อืม
อืมบัดนี้ฝันเกี่ยวคันนั้นน่ะ หน้ายุบลงเบิดรถนั่นโอ้ยว่ะ
ทะเบียนงามนี่น่ะเจ็ดสองเจ็ดสาม
ทะเบียนงามอยู่ แต่ว่าเลขอันอยู่ในอันทำนายฝันนั่นมันเป็นสามเจ็ด
มันเป็นสามเจ็ดเป็นตัวกลับกันเนาะ
เออ อืม เป็นตัวกลับเลย
อืม
คันฝันว่าจั่งซั้นเลขสามตัวอั่นสามหกเจ็ดเลขสามตัว
เดี๋ยวซูมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกก่อน
อืม
อาเทียเพิ่นมักแต่ว่า
หาเพิ่นมักหาเพิ่นอยากซื้อ
ยายล้วนเพิ่นบ่เอาเด้อครับเด้ออ่าเพิ่นว่าออกให้มันออกซะว่าซั่นเลขทะเบียนรถเพิ่นบ่เอาอ่านี่นะครับ
<laughs>
อันนี้เพิ่นฝันเกี่ยวดินี่ฝันว่าหลานเพิ่นนั่น
ฝันว่าบักหำกับหลานขี่รถไปนำกันขี่รถไปจักไปไสดอกบัดกลับมาเอิ้นหาหลานบ่เห็นไสลูกมึงมาซั่นบัดนี้เลี้ยวหาหลานในรถบ่มีมันเด่นออกไปไสอยู่ไสแล้วพอรถเทิงห้องเทิงไห้ตกใจแฮงหลายหูเมียขึ้นนั่นอีเขียทะเบียนลูกหนึ่งเขาพอดีเห็นว่าข้อยก็เลยว่า
อืม
โอ้ว่าคือคนบอกบ่คือคนว่าเออนี่เด็กกูให้มึงคักแล้ว
อืม
งวดบ่หันกูให้มึงอยู่หน้าเฮียนมึงเด้อ
ก็บ่แน่ดิ
ข้อยเลยว่าจะจอกคันใดก็ให้บอกได้คันนั้นเด้อปู่เอ้ยหั่นดอกเลขสิออกรถคันใดหั่นดอก
อ่า
เออ มันปึกมันหนาหูจักบ่มันบ่ได้อยู่นี่ข่อยจมเนาะ
จมให้เพิ่นฟังเลยแม่นบ่
เอ้ยจมมันแล้วข่อยแต่ว่าอันนี้ก็ออกหลายเด้นี่นะสาบลาบเลย
อืมดอกไม้เนี่ย
อือพูนบางแนวพู้น
เสียงน้ำดอกไม้แม่นบ่ยาย
แดงซืดลืดอยู่พู้นเห็นบ่
อืม
อืมข่อยว่าเขาโชคอยู่งวดนี้รางวัลก็เข้าบ่อนสามตัว
เนี่ยแมงวันเขาว่อนสามตัวมันสิบ่เข้าสามตัวเด้บ่เลข
อืมงวดก่อน งวดก่อนก็เข้างวดก่อนแมงหีหอยพร้อมเด้อ งวดว่างวดงวดข่อยถูกสามตัวน่ะแมงหีหอยไปตายในบ่อนข่อยงวดนี้ก็มาตายในบ่อนข่อยอีกตัวหนึ่งแมงหีหอยงวดนี้ก็ตายเด้งวดนี้
บ่ อืม มันสิบ่ถูกสามตัวนี่บ่ซั่นน่ะ
บ่รู้แล้วข้อยก็ว่าอยู่
อืมเนาะพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับเด้อ
อืม
นะครับนี่แนวทางที่คุณยายล้วนเพิ่นให้นะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งนะครับ
อืม คันมักตัวเก่าก็ทื่นตัวเก่ามักตัวใหม่ก็ตัวใหม่
ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อชมเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืมข้อยว่าอยู่ ก็บ่หลายคู่ดอกเนาะ
โอ้ยบ่หลายคู่
อืม
มีซ้ำนี่นึง
อืม
สามตัวก็แปดหกเจ็ด
อืม
รถใส่เลยบัดนี้ก็เอาศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองห้าสี่สอง
เท่านั้น อืม คันบ่มักแปดก็เอาสามใส่คืออั่นทำนายฝันน่ะ
อืม
<laughs> งานมาจั่งซั้นเอานะ
บ่แน่ดิ
อืม
คันเอาสามใส่ก็เป็นสามหกเจ็ด
อืมสามหกเจ็ด
อืม
แปดกับสามมันตัวเดียวกันเดะพ่อใหญ่เฮง
หกเจ็ดสาม อืม
เลขแปดกับเลขสามมันตัวเดียวกัน
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาคันผู้ใดมักเลขทะเบียนรถพอเห็นขยายให้เบิ่งก็เอา
อืม
ตามอัธยาศัยนะครับให้มันหมาเอง
ตาม <laughs> ฝันจั่งซี้เนาะฝัน
ความฝันยายล้วนโค้งสุดท้ายนะครับ
อืมโค้งสุด